ห้ารถมือสองราคาโคตรตกแค่สามปีนะครับตกเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใครซื้อมือหนึ่งมีร้องแต่ตอนนี้มือสองโคตรคุ้มรุ่นแรกครับ Mercedes-Benz C-Class ซี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี หรือไม่ เอ เอ็ม จี ก็ได้เปิดตัวนะครับราคา สามจุดสอง ล้านเป็นรถเบนซ์ที่ขับดีนะแต่เนื่องจากว่าคนกลัวเรื่องไฮบริดด้วยกระแสรถมือสองที่ตกมากตอนนี้ราคามือสองนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะห่างกันแค่สามปีราคาถูกสุดที่เห็นคือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบวกลบถูกกว่านี้มีด้วยนะสามปีตกไปถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะนะครับสามปีเองใครซื้อมือหนึ่งตอนนี้ร้องเลยอะขายไม่ออกเลยนะทำใจไม่ได้นะครับแต่ซื้อมือสองตอนนี้คุ้มสุดรุ่นที่สองครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สาม สามสามศูนย์ อี ตัว แอล ซี ไอ ตัวนี้นะครับไม่กี่ปีเองนะราคามือหนึ่งออกมาประมาณสามล้านนะครับเป็นตัว แอล ซี ไอ ที่เป็น M Sport ท็อปสุดนะคุณขับดีมากผมว่าจุกจิกก็ไม่ได้เท่าเบนซ์แต่ถามว่าขับโคตรดีแต่ราคามือสองมันตกเหลือประมาณล้านสองเท่านั้น ราคานะคุณสามปีอ่ะมันตกไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรลงเลยครับตอนนี้ใครจะซื้อนะผมว่าสอยตอนนี้คุ้มสุดเลยใครใช้รุ่นนี้อยู่ลองคอมเมนต์ดูหรือใครจะซื้ออ่ะลองคอมเมนต์หน่อยรุ่นที่สามครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี Dynamic รถรุ่นนี้ขับดีมากผมเคยลองแล้วโคตรแรงมือหนึ่งนะครับ ห้าจุดแปดแปด ล้าน แรงม้าเยอะมากเทียบเท่าซูเปอร์คาร์ได้เลยนะ ราคามือหนึ่ง ห้าล้านกว่าช็อกครับปีนี้ Mercedes-Benz ลดราคานะครับลดเกือบสองล้านลดเหลือ สี่จุดหนึ่งเก้า มือหนึ่ง สี่ล้านหนึ่งโอ้โหคุณมือสองช็อกใครใช้อยู่ช็อกเหมือนกันตอนนี้ราคามือสองเหลือแค่ สามจุดหนึ่งเก้า จริงลดเกือบสี่ร้อยม้านะครับ มือหนึ่งเนี่ยสี่ล้านตอนนี้มือสอง สามล้านนี่คือถูกมากแล้วนะผมว่ามีตกอีกเนื่องจากว่ามือหนึ่งมันเพิ่งลงใครซื้อนะครับตอนนี้นะราคาลดลงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีร้องเลยผมว่าเบนซ์ไม่น่าลดแบบนี้เลยอีกรุ่นหนึ่งที่เบนซ์ก็ลดเหมือนกันนะครับคือรุ่นที่สี่คือ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี ตัว เอ เอ็ม จี เปิดตัวมา สี่ล้านหกครับตอนนี้มือหนึ่งขายลดลงนะครับลดเป็นล้านเหลือ สามจุดหนึ่งเก้า อ่ะโหลดโคตรเยอะเลยนะลดแบบนี้นะครับตายทั้งตลาดเลยตายทั้งรถมือสองตายทั้งลูกค้าที่ซื้อตอนนี้ราคามือสองนะเหลือแค่สองล้าน สองล้านต้นๆตอนนี้บางคันผมเห็นต่ำสองล้านก็มีทำไมเยอะๆลูกค้าซื้อไปเนี่ยขาดทุนถึงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โคตรเจ็บผมว่าการลดราคาแบบนี้โอ้โหเบนซ์ เบนซ์ลดเพราะเบนซ์ขายไม่ออกนะครับเบนซ์ขายดีจริงแต่เสียลูกค้าไปเยอะแล้วเสียราคาตลาดมากๆ ซี แอล เอส อะราคามือหนึ่งตอนนี้ C Class อะเปิดตัวพอๆกับ ซี แอล เอส เลยในตัวท็อปๆเนี่ย ราคารถสปอร์ตนี่พังไปหมดเลยทั้งตลาดอีกรุ่นหนึ่งที่ลงเยอะมากคือ Mercedes-Benz S-Class นะครับ เอส ห้าแปดศูนย์ อี ผมว่าหรูหรามากนะครับแต่ใครใช้ต้องบอกก่อนว่ามันมีปัญหาจุกจิกนะครับทั้ง Infotainment